วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ถักกระเป๋า cross body bag อีกเช่นเคยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเชือกฟอกขนาด 4 พายนะคะ วันนี้เราจะใช้เข็มขนาดเบอร์ 5/0 หรือว่า 3 มิลลิเมตรนะคะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยโซ่ 29 โซ่ค่ะ ใน 1 ลายเนี่ย ใน 1 ช่วงลายจะมี 3 โซ่นะคะ 3 โซ่ จริงๆแล้วเราจะต้องคูณ 10 ไปใช่ไหมคะ เพราะเราจะทำ 10 ช่วงลาย คูณ 10 ไปก็จะเป็น 30 โซ่ แต่เราจะขึ้นแค่ 29 โซ่ เพราะว่าเวลาที่เราถักโซ่ไปแล้วเนี่ย ตรงหัวมุมอะค่ะ ตรงโซ่สุดท้ายเนี่ย เราจะเพิ่มไปอีก 1 หลักถูกไหมคะ มันก็จะกลายเป็น 30 นะคะ เวลาถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มขนาดของกระเป๋านะคะ ให้ใหญ่กว่านี้ เพื่อนๆก็ สมมุติว่าจะทำ ใบให้ใหญ่เลยนะคะ คือ 20 ช่วงลายก็คือจะ 60 โซ่ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ถักไป 59 โซ่ 59 โซ่ แล้วตรงมุมก็เพิ่มอีก 1 ก็จะเป็น 60 ก็จะพอดีช่วงลายนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราทำปมขึ้นมาค่ะ ทำปมขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ถักโซ่ไป 29 โซ่นะคะ นี่นะคะ ได้ 29 โซ่แล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่ 1 ค่ะ แล้วเราก็ทำ single crochet ไปนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่สุดท้ายเนี่ยนะคะ เราจะทำ3ครั้งค่ะ นะคะ 2 แล้วนะคะ 3 เสร็จแล้วเราก็วนกลับไปนะคะ วนย้อนกลับไป โดยเราจะเก็บเส้นขึ้น เส้นไหมที่เราขึ้นต้นไว้ด้วยนะคะ เก็บให้เรียบร้อยไปเลยในทีเดียวค่ะ พอมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ หลักที่เราเริ่มต้นเนี่ย เราจะทำไปอีก2ครั้งนะคะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเราทำไปแล้ว เราก็ทำอีก2ครั้งใน1ช่องนะคะ ก็จะเท่ากัน เท่ากับ3ครั้งเหมือนตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถักเลื่อนห่วงนะคะ ให้เรามาอยู่ที่จุดเริ่มต้น แบบนี้นะคะ เราจะทำ single crochet วนไปอีก2รอบค่ะ รวมทั้งหมดจะเป็น3รอบนะคะ พอเรามาอยู่จุดเริ่มต้นแล้วเราก็ถักโซ่1นะคะ แล้วก็ลงช่องเดิม เราก็ลงที่ช่องเดิมค่ะ ทำไปอีก2รอบนะคะ ในรอบนี้นะคะ ตรงหัวมุมเนี่ยเราไม่ต้องเพิ่มโซ่ ไม่ต้องเพิ่ม single crochet แล้วนะคะ เราทำ1ต่อ1ไปได้เลยค่ะ ครบ3รอบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นช่วงลายที่เป็นกากบาทนะคะ เราก็ขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3 นะคะ ถักพอ1คอหรือ double crochet นะคะ อันนี้ก็คือหลัก ที่เราเริ่มต้นใช่ไหมคะ หลักต่อไปคือนี้เราจะข้ามไป1นะคะ เราจะข้ามไป1เราจะไปลงช่องถัดไป แล้วเราก็ถักอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะ เริ่มต้นนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่4 1 2 3 4 นะคะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ สอดเข้าไป2เส้น 2ห่วงแบบนี้นะคะ พันไหมเกี่ยวเข้ามา แล้วก็ถักเป็นพอ1คอหรือ double crochet นะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ 1อันนะคะ เสร็จแล้วเราพันหัวเข็ม2ครั้ง ลงที่ช่องถัดไป นี่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดไป2ค่ะ ปลดไป2ห่วงนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ข้ามไป1ช่องนะคะ ลงช่องนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดไป2ห่วง ปลดอีก2ห่วงนะคะ แล้วก็ปลดอีก2ห่วง แล้วก็ปลดอีก2ห่วงนี้นะคะ ปลดจนหมดนะคะ ทำโซ่1พันหัวเข็ม สอดเข้าไปตรง2เส้นนี้นะคะ ดึงไหมเข้ามา ปลด2ห่วง 2ห่วงเรียบร้อยค่ะ ได้แล้วนะคะ 2อันนะ อีกครั้งนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงที่ช่องถัดไป ปลดไป2ห่วง พันหัวเข็ม1ครั้ง ข้ามไป1หลักนะคะ ลงที่หลักถัดไป ปลด2ครั้งนะคะ เกี่ยวไหมเข้ามาปลดอีก2ห่วง เกี่ยวไหมเข้ามาปลดอีก2ห่วง เกี่ยวไหมเข้ามาปลดอีก2ห่วงนะคะ ทำโซ่1พันหัวเข็ม สอดเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ2ห่วงนี้นะคะ เกี่ยวไหมเข้ามา ปลดทีละ2ให้เหลือ1เรียบร้อยนะคะ3แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ทำไปจนครบรอบเลยค่ะ ทำไปให้ครบรอบเลย ทำแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงที่ช่องถัดไป ปลด2ครั้ง ปลด2ห่วง พันหัวเข็ม ข้ามไป1ช่อง ข้ามไป1หลักนะคะ ดึงไหมขึ้นมา ปลดทีละ2นะคะ โซ่1พันหัวเข็ม สอดช่องตรงนี้นะคะ ทำไปให้รอบเลยค่ะ นี่นะคะ พอหลักสุดท้ายเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เกี่ยวกับโซ่ที่เราเริ่มต้นไว้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะที่ได้ของลาย X ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ทำ single crochet ไปอีก3แถวนะคะ ขึ้นโซ่1 แล้วก็ลงที่หลักเดิมนะคะ แล้วก็ลงในช่อง1ครั้ง ก็คือจะได้3ครั้งใน1ช่วงลายอะค่ะ แล้วตัวกระเป๋ามันก็จะไม่บานนะคะ นับดีๆนะ 1 2 3 ก็จะพอดี1ช่วงลายนะคะ ทำไปแบบนี้ค่ะ ทำ single crochet ไป3รอบค่ะ พอเราทำ3รอบแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำลายที่เป็นกากบาทเนี่ยค่ะ ขึ้นไปจนกว่าจะได้ตามขนาดเท่าที่ต้องการนะคะ อาจจะ4ช่วงลายหรือ5ช่วงลายก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าอยากจะทำให้กระเป๋าใบนี้ยาวขึ้นไปขนาดเท่าไหร่นะคะ เสร็จ3รอบแล้วนะคะ รอบต่อไปเราก็จะขึ้นช่วงลายที่เป็นกากบาทเนี่ยนะคะ เราก็จะทำเหมือน ที่เราขึ้นครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ลงที่ช่องถัดไปนะคะ ลงข้ามไป1ช่องนะคะ อันนี้คือ ช่องที่เป็นโซ่นะคะ แล้วข้ามช่องนี้ไปลงช่องนี้นะคะ นี่นะคะ ถักโซ่ไป4นะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ 1อัน ช่องต่อไปเราพันหัวเข็ม2ครั้ง ลงที่ช่องถัดไป ปลด2ห่วงนะคะ พันหัวเข็ม ข้ามไป1ช่อง ดึงไหมขึ้นมาปลด2ห่วง 2ห่วง 2ห่วง และ2ห่วงค่ะ ปลดจนหมดไปนะคะ ปลดครั้งละ2 ทำโซ่1 พันหัวเข็ม แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ ตรงกลางนะคะ ที่มีโซ่ มี2ห่วงนะคะ ขึ้นมาปลดทีละ2 จนเหลือ1ค่ะ จะทำสลับกันนะคะ ลายนี้ ลายนี้สลับกันขึ้นไป จนกว่าจะได้ขนาดตามที่ต้องการนะคะ อาจจะ4ช่วงลาย หรือ5ช่วงลายก็ได้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเราจะทำทั้งหมด 5 ช่วงลายนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ 5 ช่วงลายก็จะได้เท่านี้ หรือเพื่อนๆจะทำ4ช่วงลายก็จะกระเป๋าก็จะสั้นลงมาหน่อยแบบนี้นะคะ ขนาดกระเป๋าที่ได้นะคะ จะเท่ากับ 7 นิ้วนะคะ กว้าง 7 นิ้วนะคะ สูง 7 นิ้วครึ่งค่ะ ที่นี้ทั้งนี้นะคะ ขนาดของกระเป๋าเนี่ยจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของแต่ละคนที่ถักด้วยนะคะ อันเนี้ยถักน้ำหนักมือไม่แน่นนะคะ ไม่ถึงกับหลวมค่ะ ก็จะได้ประมาณเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะมาถึงช่วงทำสายกระเป๋านะคะ เราก็พอเสร็จแล้วนี่เราก็จบชิ้นงานได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตัด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บ เชือกให้เรียบร้อยนะคะ เก็บไหมให้เรียบร้อย นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลายที่ได้ก็จะเป็นลาย X นะคะ ลายกากบาทนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนของสายนะคะ ตัวสายนะคะ เพื่อนๆก็ เว้นเชือกนะคะ เว้นตัวไหมอะค่ะ ให้ยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำเป็นปมขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วก็ถักขึ้นไป2โซ่นะคะ ทำไมออกัสคราฟถึงชอบทำสายแบบนี้นะคะ เพราะว่า ดูแล้วคือมันแน่นหนาค่ะ เวลาที่เราสะพายเราใส่ของหนักๆเนี่ย มันจะไม่ยืดไม่ย้วยอะนะคะ ถักขึ้นมา2โซ่นะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไป ดึงไหมขึ้นมาก็จะได้เป็น2ห่วงนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมมาปลดนะคะ พลิกขึ้นไป แล้วเราก็นี้นะคะ เราแทงที่ห่วงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็น2นะคะ เราก็ดึงหมดเลยนะคะ ปลดทั้งหมดนะคะ เราก็พลิกขึ้นไป เราก็จะเจอ2ห่วงนะคะ ดึงไหมเข้ามา ปลดไป2ให้เหลือ2นะคะ แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่งให้เหลือ1นะคะ พลิกกลับไปเราก็ นี่นะคะ สอดเข็มเข้าไปใน2ห่วง ดึงไหมเข้ามา ปลดไป2ห่วง แล้วก็จะเหลือ2 ปลดอีกครั้งเหลือ1นะคะ สอดเข็มเข้าไปข้างใต้2ห่วง เกี่ยวไหมดึงเข้ามานะคะ ก็จะเหลือ2 แล้วก็ปลด2ให้เหลือ1 ทำแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความยาวตามที่ขนาดที่ต้องการเลยนะคะ สักประมาณ100เซนก็ได้นะคะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาวัดที่หลังว่าได้ตามขนาดเท่าที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ พอเราได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ ถักปิดงานได้เลยค่ะ พลิกขึ้นมา นี่นะคะ แบบนี้ก็คือจบงานแล้วนะคะ แล้วเราก็ตัดให้ ไหมยาวนิดนึงนะคะ จะได้เอาไว้เย็บกับกระเป๋าอะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอามาเย็บกับตัวกระเป๋านะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถักตามกันได้นะคะ เพราะว่าลายไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆถักแล้วใช้ไหมสีอะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ มาบอกกันได้ว่าถักแล้วนะคะ ใช้ไหมสีนั้นสีนี้ ใช้เชือกแบบนั้นแบบนี้ก็บอกกันได้นะคะ หรือถ้ามีไอเดียอะไรใหม่ๆ อยากจะให้ทำให้ดูนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะเอามาลงให้ดูตลอดๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ